พี่เอ่อพี่ไปสุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะ
ไม่ไป
งั้นไปรถไฟฟ้านะคะ
โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โหไม่ไป
งั้นไป เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินนะคะ
เอ่อไม่ไป
งั้นไปปากซอยได้ไหมคะ
อืม ไป ห้าร้อยบาทน้อง ไงน้อง เฮ้ย พูดภาษาไทยชัดเลยนะ เออ เฮ้ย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 น้องน้อง น้องมีแฟนหรือยัง มีแล้วค่ะ เอาเอาเอาแล้ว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 แฟนอะแฟนน้องอะคนไทยหรือเปล่า คนไทยค่ะ เออชอบคนไทยเลย แล้วแฟนเก่งปะ แฟนเก่งปะ เก่งเรื่องอะไรคะ <laughs> เปล่าก็ถามว่าแฟนดูแลเก่งปะ แค่นั้น พอดีผมขอเบอร์น้องได้ปะ เผื่อแบบอยากจะเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ได้ปะ <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เอ่อหวังว่า enjoy กับคลิปเมื่อกี้นะคะเอ่อตอนแรกจะไม่ค่อยอธิบายคลิปนี้เลยตัดสินใจว่าอธิบายนิดนึงดีกว่านะคะเอ่อกลัวบางคนก็จะเข้าใจผิดค่ะ cat ให้เกียรติ Taxi ทุกคนที่เป็นคนที่ดีนะคะ แล้วก็การที่เป็นคนขับ Taxi มันไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในชีวิตของ cat cat โชคดีที่จะได้เจอ Taxi บางคนที่น่ารักมาก น่ารักมากๆ เราอยากจะขอบคุณ Taxi ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ที่ที่มีมารยาทแล้วก็คนที่รักงานจริงๆนะคะ พอแคทว่าคนเราถ้าเรามีความสุขกับงานอ่ะ มันจะทำให้เราคนแรกมีความสุข แล้วก็คนรอบข้างมีความสุขเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้อ่ะก็จะได้หัวเราะนิดนึง แล้วก็อาจจะอึ้งกับฝรั่งที่พูดภาษาไทยได้นิดนึง อันนี้เป็นวิดีโอแรกอะของ Cat นะคะ แล้วก็หวังว่าอาจจะได้ทำวิดีโออื่นต่อไป ไม่รู้ถ้ามีแค่เพื่อนที่ได้ดู แล้วก็คนรอบข้างที่แคทรู้จักแล้วก็ชอบใจก็แคทก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ ช่วย Like แล้วก็ช่วย Subscribe มั้ง <laughs> ก็ได้นะคะ แล้วก็ อีกรอบนึงนะคะ อยากจะขอบคุณ Taxi ที่ดี Taxi ที่มีมารยาท Taxi ที่ตั้งใจทำงานทุกคนนะคะ ขอบใจที่ทำให้โลกนี้ แล้วก็การเดินทางของคนบางคนง่ายขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ